ครับ ญาติโยมเพิ่นมาเยี่ยมมายามถามข่าวย่าเนาะ คันเพิ่นให้ได้เป๊ะๆ นี่ก็สิได้เลี้ยงย่าดีเนาะ พู้นล่ะครับ เพิ่นเห็นสาม เพิ่นเห็นนั่นก็ครับ 38 ครับ เพิ่นเห็น 38 ครับ นะ เห็น 38 ครับ บ่มีตัวไปตัวมาเลยครับ 38 ตัวเดียวตรงๆ เลยครับ นี่นะครับ มันเห็น 38 ตัวเดียวเลยครับ มาครับ นะครับ เออ
อันนั้นก็ 38 คือกันนะ ตัวเดียวกันนี่นะ
แต่ว่าเพิ่นคือเปลี่ยนขาดเพิ่นขาดกลาง
บ่เป็นหยัง
นี่นะครับ เขาก็ว่าไปโลดบ่
เพราะว่าเก้าเนี่ยทางใต้นั่น 388 นี่ทางใต้เนาะ
คือ 388 ติ
38 เพิ่นบ่ทันได้สุด บ่ทันได้สุดบ่
บ่ทันได้สุดบ่ครับ
โอ้ย เจ็ดดอกเว้ย
ฮะ อย่าปากเด้อ
ให้เพิ่นสุดซะก่อน อย่าฟ้าวเว้า
เอ้า
เออ ให้เพิ่นสุดซะก่อน
โอ้ย อย่าปาก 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 ไหลจนตื่นนะครับเนาะ อย่าปาก ตื่นเลยทั้งพี่ก็ได้
ให้เพิ่นสุดซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิไปนำปากเฮา
แม่น
เออ ให้เพิ่นสุดแล้ว
โอ้ย เพิ่นสุดซะก่อนจั่งเว้า
โอ้ย เห็นแล้ว
เอานี่ครับ
คันเพิ่นบ่ทันสุดอย่าเว้า
สุดแล้ว
คันสุดแล้วเว้าโลด
สามคือกัน 383 แปด ไปเอาไปใกล้กันเลย เดี๋ยวเขาว่ากันมาเขาว่า
ครับ
มันแม่นอีหลีบ่ล่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นสุด สุด สุดลงมาอีกก่อน
สาม เขาว่าสามแล้ว สาม แต่ว่าอยู่กลางนะ
สามก็ได้ แปดก็ได้เด้
เนี่ย
เลขสามกับเลขแปดตัวเดียวกัน
อุ้ย
อีหลีเด้
เออ แม่ เออ
แม่นอยู่ แต่ว่าก็สิได้ตัวเดียว ก็เขียนอยู่ต้นไม้ข้างแน่เดี๋ยวชนะ
นั่นล่ะ ก็ยังว่าคือตัวเดียวกัน
ตัวเดียวโทนๆ ครับ มา
แม่น
คันยายอะไรก็ยายโลด
ยายตัวเดียวดินี่เพิ่นให้
พร้อมเลย ฟันธงใส่เลย
เออ เลขแนวทางของธูปก็ตัวเดียวกันนะครับเด้อ เลยบ่มีตัวไปตัวมาครับ เอา 3883 ไปเลยครับ 83 ไปเลยครับ 3883 ครับ บ่มีทางไปทางมาครับ 3883
เพราะว่า
อ้าว
ตัวอยู่กลางเพิ่นบ่บอกชัดเลย
เพิ่นบ่ให้เอา
เพิ่นบ่ให้เอา
นี่นะครับ
สิว่า 83 หรือว่า 33
ก็ได้ เฮียนดองนี่ล่ะแม่เอ้ย
แม่น
ซื้อชุดงามๆ มาให้พ่อ
จ้า แม่นตัว นี่แหละ มาพ้อผู้ใจบุญ ผู้สปอร์ต ผู้ใจบุญ
ครับ รัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยเนาะ 17 รัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยนะครับเด้อ 17
ว้าว มื้อนี้ยิ้มออก
คุ้มค่าบ่เฒ่า
วันที่ 17 ครับ วันที่ 17/1/66 ครับ ครับ มาแล้วครับ เอาเป็นรัฐบาลไทยครับ แนวได้ตัวเดียวกันครับ ป้าโดดเพิ่น
เอาต่อ ต่อ ที่เขาว่าดู ใช่แล้วบ่
ได้ตัวเดียวกันครับ แปดอีอ่ะ ครับ นี่ครับ เบิ่งเบิ่งยูทูบครับ เบิ่งยูทูบครับ ได้ 38 ครับ ตัวเดียวครับ ย่าเพิ่นให้ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ ม่วนนี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ สิเบิ่งกับเบิ่ง บ่เบิ่งกับบ่เบิ่งครับ ย่าเพิ่นให้ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ ม่วนนี่ครับ ป้าดตัวครับ นี่แหละครับ ติดตามช่องดงนาเพลินเนี่ยนะครับเด้อ วันที่ 17/1/76 เอ้ย ทับ 67 ครับ
เอาก็เป็นหน้าย่า
นะครับ
อ้าว
เอา
เอา เดี๋ยวเด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ทับ 67 ครับ รัฐบาลไทยนะครับเนาะ นี่ครับ
เป็นหน้าย่าแหม
เอาถ้าเอามานี่ ซ้ำ เอานี่เด้อ ซ้ำข่อยนั่นอยู่นี่
เป็นหน้าย่าแหม
เอาไป
หลายคนก็มานะ ยายเป็นอันนั้น
โอ้ เพิ่นว่าเป็นหน้าย่าว่าซั่นครับ
เป็นหน้าย่าแหม
มึงเลยครับเด้อ เอา
แม่นดีอะ
เห็นบ่
เออ
เป็นหน้าย่างามๆ แหม
แม่น
เฮ็ดรวยๆ อยู่
อ๋อ นี่แหละครับ เพิ่นว่าเป็นหน้าย่าครับ
เบิ่งเอาเด้อ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ตัวนั่นล่ะแม่นแล้ว
เออ นี่นะครับ
เห็นบ่ เป็นหน้าย่าเลย
นั่นล่ะ ยายอยู่อันนั้นมาก
เอาครับ เอา นี่ครับ เอา
โชคหมานเด้อย่าเด้อ
นี่ครับ เพิ่นให้ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ ก็เพิ่นเห็นอยู่ อันย่าเพิ่นให้ตัวเดียวนะครับ โดดๆ ครับ 38 เพิ่นให้ตัวเดียว 38 เลยนะครับเด้อ วันที่ 17/1/66 ครับ รัฐบาลไทยครับ ย่าเพิ่นให้ตัวเดียวครับ
8338
เออ นั่นนะครับ เอา
ตัวอยู่เทิงเป็น 8 ก็ได้เนาะ
อยู่เทิงเป็น 8 ก็ได้ครับ เบิ่งนะครับเด้อ ย่าเพิ่นให้ครับ ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ มื้อนี้ครับ อุ้ยครับ เกียบมืดเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งโทรศัพท์เคียงแกล้งๆ ครับ บาดนี้ครับ พู้นล่ะครับ หญ้าผู้งามๆ ใหญ่ๆ สูงๆ ขนาดครับ ง่าไม้ก็จะเป็นตาขึ้นไปนั่งเล่นดีคือหยังครับ แต่ว่าผมบ่กล้าขึ้นไปครับ <laughs> ครับ ครับ เออ นี่นะครับ เพิ่นให้มาครับ ย่าเพิ่นให้มาครับ นี่ครับ นี่ครับ
เพิ่นข้ามไม้ไผ่
เออ
เพิ่นข้ามไม้ไผ่
แม่น ไปเบิ่งหม่อง ไปเบิ่งหม่องเพิ่นข้ามไม้ไผ่ว่าซั่นนะครับ นี่ครับนี่ คันฮอยหมาแล่นนี่เป็นจังซี่แม่นบ่
เออ
นี่นะครับ นี่ครับ เป็นฮอยหมาแล่น ฮอยหมาเที่ยวนี่เป็นจังซี่ครับนี่ เบิ่งเลยครับเด้อ คันฮอยย่าเที่ยวบ่เป็นจังซี่ครับ ย่ามันให้ โอ้ มันให้ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ 38 ครับ ธูปก็ 38 ผู้ทาแป้งก็ได้ 38 แต่ว่าผู้ทาแป้งนี่เพิ่นนั่น เพิ่นไปเบิ่งก่อนเด้อครับ ธูปไหม้นำก้นครับ มาเลยครับ มา มาเบิ่งหม่องเพิ่นข้ามขอนบาดนี้ครับ นี่แหละครับ พี่น้องเฮากำลังมาครับ แต่อยากได้ยาวๆ อยู่ครับ แต่ว่าคลิปบ่ได้ครับ นี่แหละครับหม่องเพิ่นข้ามขอนมั้งครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ หม่องเพิ่นข้ามขอนมีตัวใดครับ มี 8 อยู่เด้อครับ เอา นี่แหละครับ มาเร็วๆ นะ คลิปตัดก่อน <laughs> นี่ครับ มาครับ พวกโยมแม่เพิ่นมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ครับ มา ย่าเพิ่นให้ตัวเดียวครับ 38 ครับ เพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับเนาะ นี่ ข้างเบิ่งโน้นแม่ตัวใดอยู่ข้างนี่ นี่นะครับ ข้ามจนเหลี่ยมเพิ่นว่า มาเบิ่งนำกันเด้อครับ
เจ้าเห็นเลข 3 บ่ เบิ่งข่อยสิเว้าเด้อ
เอา เอา เว้า เว้า เว้า
ต่อไปข่อยบ่เว้าเด้อ นี่ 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 เลข 3 เห็นเลข 3 บ่
3 บ่
นี่ ยึก ยึก
อู้ ตัวใหญ่พร้อม แม่น
3 บ่
ตัวใหญ่ๆ ดำๆ แม่นเบิดเลย
ตัวใหญ่ดำๆ แม่นเบิด 3 มาแล้วนั่น เอาครับ เอา
ต่อไปก็เบิ่งเอาไป ตาผู้ใดดีก็ได้
เอาครับ 3 เพิ่นว่า 3 เพิ่นซี้เหรอเนาะครับ เพิ่นซี้แล้วครับแม่
ซี้เขียนให้เบิ่งพร้อม
ซี้เขียนให้เบิ่งพร้อม ป๊าดโธ่ครับ เอา นี่แหละครับ เพิ่นให้ครับ
เบิ่งสิให้เบิ่งไหมล่ะ
รัฐบาลไทยหน่อยนี่ ย่าสมร
3 นี่
น้ำเนี่ย
นี่ จึ๊บ นี่เห็นปะ
ใส่ละแม่ ใส่ละ
นี่แม่เลข 3 แม่ นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่นี่เลข
โอ้
3
ครับ ครับ เบิ่งครับ
นี่ มานี่ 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 นั่นเห็นปะ
ครับ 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 ครับ
เออ บักใหญ่เลย
ครับ ให้แล้ว ย่าให้แล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า เอานี่ครับ เอาเพิ่นมานี่เพิ่นก็เห็น 3 ครับ เอา เพิ่นมานี่เพิ่นก็เห็น 3 นะครับเด้อ มานี่เพิ่นก็เห็น 3 ครับ
ตัวเดียวกัน ให้อยู่มาได้กับตัวเดียวกันคือเก่า
เออ สามหม่องกับ
ตัวเดียวกันคือกันครับ เพิ่นว่าตัวเดียวกันครับ เอา
ตัวเดียว
ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกันครับ
นี่เด้ แข้งคักบาด
83
เอ้ย แปด มางามแต่นี่ไหม แปด
เฮ้ยล่ะ
นี่ นี่ มึงกึ่งกันเลย แปด มึง
เอา กึ่งกันเลย เอาครับ เอา 4 บาท
นี่ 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 แปดแปด
งามครับ
มนต์มึงกึ่งกันเลย หยังวะ แปดหยังวะ 83 783
783 ครับ 783 มึงเอานะครับเด้อ
เอา
นี่นะครับ
ฝั่งนี้แฮงงาม เอาเบิ่งละเมาดู
งั้น เอา มา เอา เอานี่ครับ เอา
นี่ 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 เจ็ดจังซี่ นี่ เฮาเห็นเลขเจ็ด
783
783
เรื่องน้ำเฮาด้วย
เออ นั่น 783 นั่นเห็นบ่
โอ้ เอาครับ
แปดมันสัตว์กันนี่
เออ
นะครับเด้อ เอา เพิ่นเห็นครับ เอา
เอา
เอาบาดนี้ครับ เอา
ผู้ใดเอามาเป็นก็จักสิวางได้เลย
เออ 783 ครับ เอา
เออ อันสามตัว สามตัว
783 ครับ 783 เดี๋ยวมื้ออื่นสิลงคลิปอีกอยู่ครับ
ทางเพิ่นเที่ยวเพิ่นข้าม
แม่น ทางเพิ่นเที่ยวเพิ่นข้ามลงพู้นนะครับ นี่ก็โบสถ์โบราณเนาะครับเนาะ